รายชื่อที่หลายๆคนส่งมา เช่น ตามหาคุณยายคนนี้ให้หน่อย ตามหาน้องคนนี้ให้หน่อย บุ๋มตามหาตลอดนะคะ อย่างเมื่อวานเจอบ้านหนึ่งที่หายไปสี่วัน แกเป็น แกอยู่ตัวคนเดียว แต่เปิดบ้านไปแกเสียชีวิตอยู่ชั้นสองแล้ว บุ๋มว่าสภาพจิตใจตอนนี้สำคัญมากกว่า เพราะหลายคนน่ะ อยู่กับศพมาหลายวัน หลายคนอยู่กับน้ำท่วมที่ไม่มีข้าวกินมาหลายวัน เอ่อ บุ๋มก็เห็นกับตานะคะ ว่ามีคนเข้าไปบุกร้านเพื่อเอาอะไรมากิน แต่ณวันนั้นเราก็เข้าใจว่า มันก็เลือกยากอะว่าจะเอาความถูกต้องมาก่อนหรือว่าจะยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็มันหกวันแล้วอะลูก ที่ไม่มีอะไรเลย ก็ ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าควรขโมยไหม มันไม่ควรอยู่แล้วแหละ แต่ณวันนั้นน่ะ บุ๋มก็ทำอะไรไม่ได้ มันคือหายนะที่มันเกิดขึ้นในเมืองจริงๆ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าอีกกี่วันที่มันจะน้ำจะหมดไป เพียงแต่ว่าไอ้อย่างอื่นน่ะ ที่ไม่ใช่ของกินน่ะ อย่างเช่นคุณไปขโมยฟิกเกอร์เขาอย่างเงี้ย ทุบร้านเขาไปแบบขโมยของอย่างอื่นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้คือโจรค่ะ
พี่บุ๋มครับตอนนี้ทุกคนอยากฟังจากปากพี่บุ๋มที่สุดคือเรื่องทางที่หาดใหญ่ ตอนนี้อัปเดตล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์
เอ่อ ล่าสุดนะคะ น้ำก็ลดลงแล้วค่ะ แต่ความเสียหายอ่ะ มันมากกว่าที่เราคิดค่ะ บ้านเรือนต่างๆ เรียกได้ว่าติดลบ หรือไม่เหลืออะไรเลย ตอนนี้อย่างองค์กรทำดีเองเราต้องการหม้อหุงข้าว เอ่อ กาต้มน้ำร้อน ไฟ เอ่อ พัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะว่าหลายๆบ้านคือไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นข้าวสารอาหารแห้งที่ที่หลายๆคนให้ไปก่อนหน้านี้ เขาหุงข้าวไม่ได้นะคะ เอ่อ เพราะว่าเรา เราในส่วนของอาหารที่พร้อมทานบุ๋มก็จัดให้อยู่แล้ว แต่หลังจากนั้นน่ะเขาก็ต้องหุงหาอาหารเนาะ เพราะว่าก็มีข้าวสารอาหารแห้งไปให้ แต่เพียงแต่ว่าความเสียหายเป็นวงกว้างจริงๆค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วยที่ต้องจัดการ แต่ก็เพียงแต่ว่าบุ๋มว่ามันคงเป็นบทเรียนครั้งใหญ่นะคะ สำหรับพวกเราคนไทยทุกคน ถ้ามีคำเตือน ต่อไปจากนี้ไปนะลูก ถ้ามีคำเตือน ถ้าครอบครัวไหนเป็นกลุ่มเปราะบาง ที่มีเด็กเล็กเด็กอ่อน คนท้องใกล้คลอด เอ่อ ผู้ป่วยติดเตียง คนแก่คนชรา ออกมาก่อนเถอะค่ะ อยากให้ย้ายออกมาก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย อยากให้แต่ละจังหวัดระบุศูนย์เลยค่ะ อยากระบุศูนย์เลยค่ะว่าอพยพไปตรงจุดไหน ถ้าอยู่อำเภอนี้ไปตรงจุดไหน หรือไปมหาวิทยาลัยไหน อะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่างที่สอง แต่ละครอบครัวคุณต้องนัดกันให้ดีๆค่ะว่าถ้าสัญญาณมือถือตัดแบบที่เกิดขึ้น น้ำไฟตัดแบบที่เกิดขึ้น นัดเจอกันตรงไหน นะคะ ให้ออกมาจากบ้านก่อนแล้วนัดเจอกันตรงไหน บ้านไหนที่มีลูกกรงเรารู้ค่ะว่าโจรมันชุมจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องมองทางหนีของตัวเองด้วย เพราะหลายคนติดอยู่ในลูกกรง อาจจะต้องปรับบ้านกันใหม่ ดูแลตัวเองกันใหม่ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆค่ะ เพราะว่าเราเห็นความรุนแรงแบบนี้เพิ่มมากขึ้นทุกๆปี บุ๋มว่าเพราะเราก็ไปทำร้ายธรรมชาติไว้เยอะอะเนาะ ดังนั้นวันหนึ่งก็ทำร้าย เอ่อ ธรรมชาติก็กลับมารุนแรงกับเราเป็นทวีคูณ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรับมือกับมัน เอ่อ อย่างบุ๋มเองเป็นกู้ภัย บุ๋มก็พยายามทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่ ฟังจากเสียงได้ค่ะ เพราะตะโกนตามหาพ่อแม่พี่น้องตามบ้าน เอ่อ รายชื่อที่หลายๆคนส่งมา เช่น ตามหาคุณยายคนนี้ให้หน่อย ตามหาน้องคนนี้ให้หน่อย บุ๋มตามหาตลอดนะคะ อย่างเมื่อวานเจอบ้านหนึ่งที่หายไปสี่วัน แกเป็น แกอยู่ตัวคนเดียว แต่เปิดบ้านไปแกเสียชีวิตอยู่ชั้นสองแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ ก็ยังพยายามทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังแพ็คถุงยังชีพกันอยู่ ที่มูลนิธิองค์กรทำดีตรงรังสิตคลองแปดค่ะ บุ๋มอยากขอบคุณพลังน้ำใจคนไทยทุกคนจริงๆค่ะ ที่ ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ สื่อมวลชนด้วยใช่ไหมคะ กระจายข่าวกันว่าเออใครช่วยแบบอะไรกันได้ พ่อแม่พี่น้องก็พยายามใช้โซเชียลในการกระจายข่าวกันว่าเออบ้านนั้นหายบ้านนี้ไม่ตามตัวกันไม่เจอ อย่างกู้ภัยเองก็ใช้แรงกันเต็มที่เหมือนกัน อย่างใครมีทุนก็ให้ทุนกันมา มันเป็นพลังน้ำใจของคนไทยที่ไม่แพ้น้ำท่วมเลยนะคะ อยากจะขอบคุณตรงนี้จริงๆค่ะ
แล้วพี่บุ๋มจะกลับไป
เอ่อ ปัญหาหลักๆตอนนี้คือการฟื้นฟูค่ะ ฟื้นฟูนี่หนักกว่าตอนน้ำท่วมอีกนะคะ เพราะว่าโคลนเนี่ยมันเต็มบ้านไปหมดเลย เอ่อ ข้าวของคือพังหมดเลยค่ะ เขาก็ต้องมานั่งล้างบ้านกันใหม่ แต่น้ำก็ไม่มีให้ล้างอะไรอย่างเงี้ย น้ำก็ไม่ได้อาบข้าวก็ไม่ได้กิน ก็ค่อนข้างจะลำบากกันอยู่ พ- พอสมควร เอ่อ แต่การฟื้นฟูผมว่า ว่าคงต้องใช้เวลากันหน่อย และหลังจากนี้เดี๋ยวบุ๋มจะดูตามโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็จะแจ้งทุกคนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำยังไงกันต่อได้บ้าง
คือตอนนี้คือไฟฟ้าเข้าแล้ว แต่ว่าน้ำยังกินไม่ได้ใช่ไหม
น่ะ เปิดน้ำก๊อกมามันมีแต่เลนมีแต่โคลนอยู่ในนั้น ไฟฟ้าเข้าแล้วก็จริงเสียบปลั๊กไฟก็เลนก็อยู่ในตามปลั๊กไฟ มันยังไม่ได้ใช้ได้แบบไฟมาแล้วแล้วเสียบได้ทันที มันยังไม่อย่างนั้นค่ะ
ที่ผมคะในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของทรัพย์สินเองแต่ว่าเรื่องจิตใจมันก็สำคัญด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ บุ๋มว่าสภาพจิตใจตอนนี้สำคัญมากกว่า เพราะหลายคนน่ะอยู่กับศพมาหลายวัน หลายคนอยู่กับน้ำท่วมที่ไม่มีข้าวกินมาหลายวัน ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือส่ง ส่งพลังใจให้กับพวกเขาค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับความเครียดมาหลายวันมากแล้วนะคะ แล้วก็สูญเสียไปเยอะ เสียหายไปเยอะค่ะ หลายๆคนมีรอยยิ้มกลับมานะคะ จากที่คนเข้าไปแบบ เอ้ย สู้ต่อนะ คุณหมอมีคลินิกหนึ่งบุ๋มเห็นแล้วค่ะ บุ๋มเห็นคลินิก เอ่อ ผู้มีบุตรยากอันนึง มันเละมันพังไปหมดเลย เพราะน้ำมันซัดกระจกมันเอาอะไรเข้าไปในร้านเขาก็ไม่รู้อ่ะ หมอบอกว่าผมจะปิด ผมจะปิดกิจการแล้วนะครับ ผมไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ย แต่จากการที่คนเข้าไปกระหน่ำให้กำลังใจคุณหมอได้อ่านค่ะ บุ๋มเองก็ให้กำลังใจหนึ่งในนั้นเช่นกัน เพราะว่าเราเห็นสภาพร้านที่มันพังจริงๆ ก็คุณหมอบอกมีกำลังใจเดี๋ยวอาจจะกลับมาสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย บุ๋มว่าตรงเนี้ยสำคัญกว่านะคะ
ผมคะอย่างตอนนี้ที่มีข่าวว่าโจรขโมยเยอะมากที่ผมได้ฟังข่าวได้รับข่าวนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อ บุ๋มก็เห็นกับตานะคะว่ามีคนเข้าไปบุกร้านเพื่อเอาอะไรมากิน แต่ณวันนั้นเราก็เข้าใจว่า มันก็เลือกยากอะว่าจะเอาความถูกต้องมาก่อนหรือว่าจะยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็มันหกวันแล้วอะลูกที่ไม่มีอะไรเลย ก็ ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าควรขโมยไหม มันไม่ควรอยู่แล้วแหละ แต่ณวันนั้นน่ะบุ๋มก็ทำอะไรไม่ได้ มันคือหายนะที่มันเกิดขึ้นในเมืองจริงๆ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าอีกกี่วันที่มันจะน้ำจะหมดไป เพียงแต่ว่าไอ้อย่างอื่นน่ะที่ไม่ใช่ของกินน่ะ อย่างเช่นคุณไปขโมย figure เขาอย่างเงี้ย ทุบร้านเขาไปแบบขโมยของอย่างอื่นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้คือโจรค่ะ อันนี้คือโจร
ยังมี ยังมีจุดไหนที่ยังเข้าเข้าไปไม่ได้ที่ต้องต้องรอคนเข้าไปช่วยไหม
เอ่อ วันนี้โซนแปดเนี่ยน้ำลดลงแล้วก็จริง แต่รถที่มันนอนตายอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันจมน้ำอยู่อ่ะ มันยังขยับไปไหนไม่ได้ เอ่อ อุปกรณ์เข้าไปไม่เพียงพอ วันนี้บุ๋มก็มีเฮลิคอปเตอร์สี่ลำนะคะ ในการขน เอ่อ ขนถุงยังชีพต่างๆ เอาไป drop ข้างบนเหมือนเดิมอยู่นะคะ เพื่อ เพื่อยังดูแลคนทางด้านในอยู่ค่ะ อย่างโซนแปดอย่างเงี้ยค่ะ จะ จะค่อนข้างจะยากหน่อยค่ะ เพราะว่ารถมันขวางแบบขวางทาง มันรถยังเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็อาจจะต้องเป็นเดินเท้าเข้าไป เป็นรถลากเข้าไป แล้วก็ระดับน้ำบางจุดลดลงจากก็จริง แต่มันจากชั้นสองมันลงมาชั้นหนึ่งนะคะ คือมันก็ประมาณนี้อยู่อะค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ